Hello everyone, today we are going to work on decking. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาปูกระดานกันค่ะ Early in the morning, Ryan came out working alone. Ryan ออกมาทำงานตั้งแต่เช้าเลยนะคะ To install the beam support. ออกมาตัดไม้ตีกับคานแบบนี้ค่ะ He said it's helping the beam not to collapse. Ryan บอกว่ามันช่วยไม่ให้คานเรามันเบี้ยวแล้วก็เอียงล้มในอนาคต It look pretty good. งานออกมาดูดีไม่เบาเลยนะคะ After finish the structure, it's time to carry all the wooden from the garage out. ทำโครงเสร็จแล้วก็พากันไปแบกไม้กระดานที่เก็บไว้ในโรงจอดรถออกมาค่ะ First, we try to carry ourselves and did not try to use any tool to make it easier. เริ่มจากการแบกออกมาจากโรงจอดรถด้วยมือคนละ2ชิ้น3ชิ้น Then we think we could make it faster with the cart. เดินแบกเอาหลายรอบเลยนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเอารถเข็นมาช่วยในการแบก Using tools make the work a lot easier. การใช้รถเข็นก็ทำให้งานของเราเดินเร็วขึ้นอย่างมากเลย We could move many wooden in the same time, then be able to start installing faster. พอขนได้ทีละเยอะ เราก็เลยเริ่มการติดตั้งกันเลย Today is kind of hot, got me tired. วันนี้อากาศร้อนนะคะ เล่นเอาหมดแรงเลย Now Ryan is working on decking and I moving the wooden from the garage out for him. Ryan ติดตั้งไม้เกือบหมดแล้วนะคะ เราก็เลยกลับเข้าไปในโรงจอดรถขนไม้กันต่อ We got so many wooden to go. เรายังจำเป็นที่ต้องใช้ไม้อีกเยอะเลยค่ะ Keep going, it will be finished. ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เสร็จค่ะ If tired, then just sit, take a break. ก็แค่พักนะคะ Then keep going. แล้วก็ทำงานกันต่อค่ะ The winner never give up. ผู้ชนะจะไม่ล้มเลิกอะไรกลางคัน
Almost there.
ขนไปขนมาก็เกือบเสร็จแล้วนะคะ I carry a lot of wooden from the garage to the site work. Then I see my husband had a hard time working with installing. ขนไม้มาเกือบเสร็จ มองไปดูสามีทำงาน ดูทุลักทุเลมากเลยค่ะ So I think I shall helping him. เลยเปลี่ยนมาช่วยสามีทำงานต่อ Helping each other make everything smoother. การทำช่วยกันมันทำให้งานของเราราบรื่น To do decking is take a lot of time. การใส่กระดานนี่ก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะคะ We started early in the morning. It is evening already, still not finished. We took a break so many times today. วันนี้พักเหนื่อยกันหลายยกเหมือนกันนะคะ ดันไม้จั่งใดก็บ่ถูกใจมันบ่แจบ ขนาดใช้แนวงัดยังบ่ถูกใจนะ มายืนดันเอากับพื้นแหม 380 ตาไปเลยค่ะ มันเมื่อยมาละเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว Now it's time to cut the edge of the wooden out. ตอนนี้ก็มาถึงเวลาการตัดส้นไม้ออกแล้วนะคะ The edge will match with the beam nicely. ให้ขอบไม้เราพอดีกับคานเลยค่ะ We also have the same thing at the canal side. ยังเหลือฝั่งน้ำนะคะ Cut it down to the canal and we're gonna pick up later. ตัดให้หล่นลงไปในคลองเลยแล้วค่อยไปเก็บขึ้นมาทีหลัง I use the tool to hold the wooden so it won't bite with the saw. จะเห็นว่าเราใช้แสลงงัดไม้ไว้นะคะ จะได้ไม่หนีบเลื่อย And now the work is done for today. และแล้วงานสำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะทุกคน Please like, share, subscribe to support us. ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ After done all the cutting, I clean up the deck. ตัดไม้เสร็จหมดแล้วเราก็มากวาดขี้เลื่อยออกจากศาลาค่ะ Ryan get down to clean up the wood and the fall in the canal also. ส่วน Ryan ก็ลงไปเก็บส้นไม้ที่หล่นลงไปในคลองทั้งหมด He got to use our kayak to pick it up, but I did not take the video. Ryan เก็บไม้ทุกชิ้นออกจากคลองมาจนหมดเลยนะคะ และนี่ก็คือวิวสวยๆที่คลองบ้านเรา